ส่วนขั้นตอนการยกนะฮะเพื่อนๆก็จะต้อง มี สายอันนี้ด้วยนะครับ สายนี้เป็นตัวล็อกเบรกนะฮะ เพื่อสะดวกนะฮะส่วนผมเนี่ยผมก็จะติดไว้ตรงนี้ เป็นประจำเลยฮะ เก็บไว้ที่นี่นะฮะเสร็จแล้วก็เมื่อยามฉุกเฉินก็เอามาใช้ ล็อกเบรกหน้านะฮะ เราก็โดยที่เรา มัดไปแล้วก็ดึงให้ตึง นะฮะแล้วก็ ใช้ เทปตุ๊กแกติดเรียบร้อยตอนนี้รถก็ขยับไม่ได้นะฮะพอขยับไม่ได้เนี่ยเราก็สามารถยกได้อย่างปลอดภัยไม่ใช่ว่ายกเสร็จแล้วมันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ยเราเสร็จเลยครับนะฮะเพราะนั้นถ้าเราไม่มีตัวนี้ก็ต้องเข้าเกียร์นะฮะ เข้าเกียร์ให้เรียบร้อยซะก่อนรถจะได้ไม่ขยับ หรือถ้า เข้าเกียร์ไม่ได้มันจะ ล้มไปทางนู้นก็ต้องยังไงต้องหาหินนะฮะ มายัน ล้อเอาไว้ไม่ให้ขยับนะฮะอันนี้สำคัญมากเลยแล้วการยกก็ สามารถดูในคลิปของชาวต่างชาติได้นะฮะว่าเขาทำยังไงนะฮะก็คืออย่าง จุดหลักที่สำคัญก็คือว่าจะต้อง หลังตรงนะฮะ แล้วพยายามตั้งฉาก เอา เข่าตั้งฉากกับพื้นให้ได้ แล้วก็หลังตรงแล้วเอาก้นเราเนี่ยไปดันเบาะนะฮะ เราต้องใช้ก้นเราเนี่ยนะไปดันเบาะตรงนี้นะฮะดันให้คล้ายๆดันให้มัน ดันขึ้น ด้วยการช่วยกันระหว่างก้นของเราแล้วก็มือสองข้างมือสองข้างต้องตึงนะฮะทำให้มือเราเนี่ยเหมือนกับ เชือกตึงๆเชือกเส้นหนึ่งไม่ใช่ว่ายกด้วยมือนะครับแต่มือเราจะเกร็งเอาไว้เฉยๆเพื่อ รับน้ำหนักนะฮะ กำลังส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ขาเราอะฮะ ต้องใช้ส่วนขาเราตรงน่องเรา ดันขึ้นมาให้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นผมเลือกรุ่นนี้เนี่ยเพราะว่า น้ำหนักมันแค่158 กิโล dry weight เพราะนั้น wet weight ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก170 กิโลเติมน้ำมันเติมน้ำมันเครื่องนะฮะเติม น้ำในหม้อน้ำพวกนี้ก็จะประมาณ170 กิโลนะฮะก็เป็น น้ำหนักซึ่ง คนแก่อย่างผมเนี่ยจนจะ70 ปีแล้ว ก็เป็น สุด สุดพอดีฮะตรงนี้ถ้า200นี่รู้สึกจะ ลำบากมากนะฮะก็เลยเรียน ฝากเพื่อนๆเอาไว้แล้วกันว่าการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ก็ต้องขับขี่ปลอดภัยนะฮะแล้วก็อย่าหวังพึ่ง คนรอบข้างมาช่วยเรา เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็หาคนช่วยไม่ได้จริงๆนะฮะ ขอบคุณครับ เมื่อ รถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนๆล้มแบบนี้นะฮะ เราจะยกได้ยังไงนะฮะ อันนี้ก็ผมว่า เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็รู้วิธีการยกดีอยู่แล้วนะฮะแต่ผมตอนนี้ก็อายุเยอะแล้ว เพราะฉะนั้น การยกเนี่ยมันเป็นเรื่อง สำคัญมากนะฮะแล้วก็ผมชอบเดินทางคนเดียวนะฮะถึงเลือกใช้มอเตอร์ไซค์ที่ ไม่ใหญ่มากนะฮะ ประมาณสัก390 ซีซีเนี่ยฮะของ KTM Adventure เนี่ยฮะก็ เป็นน้ำหนักซึ่ง คนแก่อย่างผมเนี่ยนะฮะก็นับว่า ดีที่สุดแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะลองยกดูนะฮะ ผมก็ได้ดูคลิปวิดีโอของ ชาวต่างชาติที่เขาสอนเทคนิคการยกต่างๆนะฮะก็เดี๋ยวจะลองทำดูว่าจะไหวไหมครับ